เทคนิคในการทำกาแฟ dirty ให้ออกมาสวยงาม ตามสไตล์ของผมนั่นก็คือสิ่งนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำกาแฟ dirty นะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องเตรียมนมก่อนนะครับ นมที่ผมใช้ก็ง่ายๆเลยครับ เมจิฝาน้ำเงินนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปหาง่ายครับ ตัวนี้ผมจะใช้นมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ เทลงไปเลยนะฮะโอเคครับ ก็เทคนิคของผมนะครับ ก็คือว่าจะต้องเตรียมนมโดยการปั๊มฟองนมนะครับ ด้วยเครื่องที่ปั๊มฟองนมนะครับ หรือจะเป็นเครื่องปั่นก็ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกัน วิธีการปั๊มนะครับ เราก็ปั๊มในแบบลาเต้นะฮะ ไม่ต้องตีฟองนมเหมือนที่ใช้ในเมนูคาปูชิโน่นะครับ เอาแค่ให้ตัวเนื้อกาแฟเนี่ยมีความหนืดๆขึ้นมานะครับ ก็ก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปั๊มกันเลยครับก็แค่นี้ก็น่าจะพอใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ แค่ให้หนืดๆพอครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เทใส่แก้วนะครับ ที่เตรียมไว้เพื่อที่จะทำ Dirty Coffee นะครับ ก่อนที่จะนำไปแช่เย็นนะครับ แล้วก็เอาไปแช่เย็นในห้องฟรีซประมาณ สิบ นาทีครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จะมาเตรียมสกัดช็อตกาแฟรอไว้เลยนะครับ ก็ประมาณ สิบ นาที ก็น่าจะใกล้เคียงกันกับนักกับที่เราแช่ไว้ในห้องฟรีซนะครับ ก็ผมก็จะใช้ที่บด Timemore เหมือนเดิมนะฮะโดยใช้เมล็ดกาแฟที่ผม blend เองนะครับ ก็จะเป็นผมใช้เมล็ดบราซิล blend กับดอยสะเก็ดนะครับ ก็เป็นคั่วกลางทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราบดกาแฟรอไว้เลยครับ บดกาแฟเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมา เตรียมหม้อต้มนะฮะ ตัวนี้ผมก็ยังใช้ Bialetti Brikka นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ แผ่นกรองครับ ก่อนจะนำมาใช้ก็ชุบน้ำก่อนนะครับ ใส่เข้าไปด้านล่างนี้นะฮะ น้ำที่ผมจะใช้ในการต้มนะครับ ผมก็ใช้น้ำอุณหภูมิห้องนะครับ ครั้งนี้ผมจะใช้แค่ แปดสิบมิลลิลิตร นะครับ เพื่อให้ได้ สกัดกาแฟออกมาได้รสชาติที่เข้มข้นนะครับ เติมลงไปเลยนะฮะ โอเคครับ เอาผงกาแฟใส่ใน บาสเกตนะครับ เทคนิคอีกอย่างของผมนะฮะ ผมใช้กาแฟ ยี่สิบ กรัมนะครับ ก็จะค่อนข้างแน่นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลืมไปเลยครับ ที่แบบว่าเอาปาดแค่พอดี ผมจะมีการกดเพิ่มช่วยนะครับ ผมไม่ปาดทิ้งนะฮะ ยี่สิบ กรัมพูนเลย ผมใช้นี่ฮะ มาการอนนะครับ เป็นที่เกลี่ยกาแฟนะครับ เป็นไซส์ ห้าสิบสาม มิลลิเมตรนะครับ ก็จะพอดีแล้วก็กดลงไปครับ แล้วก็หมุน จนเรียบนะครับ โอเค ขอบขอบก็ปาด เข้าไป ก็จะประมาณนี้นะฮะ ใส่บาสเกตลงไปครับ หมุนให้แน่นนะครับ Brikka แรงดันจะค่อนข้างสูงนิดนึง ต้องหมุนให้แน่น เอาละนะครับ ไฟอ่อนนะครับ อย่าให้เกินก้นหม้อนะครับ ใช้เวลาประมาณ สอง นาที น้ำเริ่มออกแล้วนะครับ จะเบาไฟลงมานิดนึงนะฮะ ตัดไฟได้เลยนะครับ จังหวะนี้ ได้ช็อตกาแฟเรียบร้อยแล้วนะฮะ ครีมาสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา เท เทขณะที่ร้อนๆเลยนะฮะ กับนมที่เราแช่ไว้ในห้องฟรีซ สิบ นาทีแล้วนะครับ ก็เทโดยเทคนิคเทบนหลังช้อนนะครับ เทไปด้าน ด้านรอบนะครับ รอบๆแก้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วตัวน้ำกาแฟเนี่ยจะค่อยๆไหลซึมลงมาด้านล่างนะครับ เป็นคราบ เหมือนสกปรกอะครับ ที่เลยได้ชื่อว่าเป็นเมนู Dirty Coffee นะครับ สักพักเลยนะครับ เพื่อนๆ น้ำกาแฟถึงจะค่อยๆไหลลงมาด้านข้างนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ นี่ผมก็ทิ้งไว้ประมาณ เอ่อ เกือบนาทีเหมือนกันนะครับ จะค่อยๆไหลลงมานะครับ ก็จะสวยงาม เพื่อนๆอย่าเพิ่ง เอ่อ ใจร้อนนะครับ ว่าเทไปทำไมมันยังไม่ ไม่เป็นคราบไหลลงมานะครับ มันจะค่อยๆไหลซึมลงมาด้านข้างนะฮะ นะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวรอชมกันต่อไปนะครับ ไหลลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เริ่มจะเป็นคราบสวยงามขึ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ Dirty Coffee ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ก็ใช้เวลา เอ่อ เป็นนาทีเหมือนกันนะฮะ น้ำกาแฟ ช็อตกาแฟถึงจะไหลลงมาเป็นคราบแบบนี้นะครับ ก็เป็นเมนูที่จริงๆเราต้องกิน เอ่อ ต้องดื่มเลยนะฮะ แต่ว่าไม่ค่อยอยากดื่มเท่าไหร่ เพราะถ่ายรูปสวยกว่านะฮะ ทีนี้นะครับเราก็มาดื่มกันครับ อืม ละมุนมากครับ คือการดื่ม เอ่อ Dirty เนี่ยนะฮะ คือเราจะได้สัมผัสกับ เอ่อ น้ำกาแฟที่มันยังร้อนอยู่นะครับ เพราะเราเทในขณะที่ร้อนเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ตัวนมที่เย็นนะครับ ละมุนฮะเป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเมนู Dirty Coffee นะครับ เอ่อ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ยังไงก็ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็ฝาก เอ่อ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ เอ่อ ใน Channel ผมด้วยนะครับ นะครับ Dirty Coffee ครับ Enjoy ทุกคนครับ